สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Zumi Sumitra นะคะ ในช่วง Zumi review ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นจิ๋วที่สามารถดูดเตียงได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Xiaomi Deerma Dust Mite Vacuum Cleaner ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถดูดได้ทั้งเตียง เก้าอี้ โซฟา เบาะอะไรก็ตามนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเอามาดูดกับเตียงค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไส้กรองค่ะ วิธีแกะไส้กรองก็คือกดค้างสองด้านค่ะ แล้วก็ดึงออกมาเลย จากนั้นก็เปิดฝานะคะ แล้วก็จะเห็นไส้กรองอยู่ข้างในค่ะ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้หลายรอบนะคะก่อนจะเปลี่ยนไส้กรองทีนึง ตอนนี้เนี่ยไส้กรองก็ยังขาวสะอาดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูดกันเลย ตัวนี้นะคะมีระบบการป้องกันความเสื่อมเสียของมอเตอร์เนี่ยที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือถ้าเราใช้ไป สิบห้า นาทีเนี่ยก็คือจะดับโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เพราะว่าป้องกันการเสื่อมเสียของมอเตอร์ที่ดีค่ะ วิธีการแก้นะคะก็คือให้ไปดึงปลั๊กมาค่ะ ดึงปลั๊กออกมาเลย แล้วก็รอให้เครื่องเนี่ยเย็นลงนิดนึง แล้วก็เอามาดูดใหม่ได้เลยค่ะ ก็คือเป็นการป้องกันที่ดีมากๆเลย ตรงนี้นะคะเราจะมาลองใช้กันเลย ตอนนี้เครื่องเสียงดังมากเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นสีฟ้าเนี่ยก็แปลว่าระบบ ยู วี ขึ้นแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูดเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada ทั่วไปเลยค่ะ ค่ะเราจะมาดูตัวไส้กรองกันค่ะ ตรงนี้ก็ร้อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงออกมาดูกันว่าตอนแรกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วตอนนี้กลายเป็นยังไงแล้ว โหดูสิคะ ฝุ่นเต็มเลย นี่ คือเครื่องนี้ก็ใช้ได้ดีอยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะฝุ่นอาจจะน้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถอดผ้าปูค่ะ เพราะว่าผ้าปูของเราเนี่ยเป็นผ้าปูแบบกันไรฝุ่นค่ะ ก็เลยจะไม่มีฝุ่นขึ้นมานะคะ แต่อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วค่ะสำหรับผ้าปูกันไรฝุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะก็จบไปแล้วค่ะกับคลิปรีวิวเครื่องดูดฝุ่นจิ๋วที่สามารถดูดได้ทั้งเตียงเบาะโซฟาและอะไรและพกพาได้สะดวกค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกับ Zumi review ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และไม่ต้องกดแชร์นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆจากเราเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย